แจมาแล้วครับ เดี๋ยวไปทดลองขับตัว New Ativ กันครับ รุ่น Smart มาไปด้วยกัน
โอเค
กดสตาร์ทก่อนเลย มาแล้วครับ หน้าจอ แอร์ เราต้องเปิดพัดลมก่อน มาแล้ว ตรงนี้เลย โหมดต่างๆ พัดลมมา แอร์มา ตั้งอุณหภูมิก่อนไม่คูลด้วย โอเค ก็
อืม
ลมแรงนิดนึงเบาหน่อยเบาหน่อย ลมแรงไปหน่อยเบานิดเบานิดเบานิดโอเคแม่ครูเดี๋ยวไปลองดูกัน ว่าเป็นไงบ้างคาดเข็มขัดก่อน อ่ะ วิ่งดูข้างในกัน โชคดีครับ เป็นเซลล์คนแรกที่ได้ทดลองขับตัว New Ativ คันนี้ ได้โอเคโอ้พอเข้าเกียร์ ล็อกประตูทันทีเลยอ่า
ล็อกอัตโนมัติเลยใช่ไหม
ล็อกออโต้เลยพอเข้าเกียร์ล็อกออโต้เลย
โอเค
โอเคใช้ได้ใช้ได้อ่าโอ้โหนิ่มนวลนิ่มนวล ใช้ได้ใช้ได้ อือหือใช้ได้นึบเลยนึบเลยโอ้วนดูก่อนอัตราเร่งดีมากใช้ได้ใช้ได้ พรุ่งนี้มาทดลองขับกันนะจะรู้ถึง feeling นะครับการขับขี่วันนี้ผมมาลองขับให้ดูก่อนนะ พรุ่งนี้เชิญคุณลูกค้ามาลองขับกันละกันผมว่าโอเคนะวงเลี้ยวใช้ได้เลยเลยเนี่ย แคบ คล่องตัวในเมืองมาก
อืม อืม สบาย
ได้รับรู้ถึง feeling แล้ว วันนี้มากับน้องเง่นะครับมาเป็นตากล้องให้ตอนนี้
ค่ะ
โอ้ครับชอบชอบเลยครับอยากมีสักคันอ่ะอยากเปลี่ยนรถเลยอะว่าได้อ่ะ
ทด พอได้นั่งทดลองขับ โอ๊ย อยากมีเป็นของตัวเองเลย
ชอบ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 มากใช้ได้ใช้ได้โอ้
อืม
วงเลี้ยวก็นิดเดียวนะ
แอร์เย็นมาก
โอ้มามาโอเค เอาเขาไปจอดที่เดิมก่อน เราประมาณนี้ก็โอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับผมสวัสดีครับ โอ้เตือนใช้ได้ลองดูลองดู ถอยหลังจอดก่อน อ่า กล้องถอยหลังมาให้ มีไกด์แนนมาด้วย ตรงนี้เลย ถือว่าคุ้มค่าแล้วแหละห้าแสนแปดหมื่นสี่พันบาทคันนี้ถือว่าโอเค Ativ Smart ก็ใช้ได้ เพียงพอแล้วครับผมว่านะ โอเคครับสวัสดีครับ